ให้ตั้งใจ ศึกษาเล่าเรียนในปีหน้า ปีนี้จบแล้ว เหลือปีหน้า เราก็ศึกษาเล่าเรียนต่อไป
กิจกรรมสร้างความสุขส่งท้ายปี
ตะวัน อ้าวมาตะวัน
สามเณร
โอ้โห คนดังนะตะวัน ตะวันฉาย สีแดงแรงฤทธิ์นะครับ
กิจกรรมสร้างความสุขส่งท้ายปี
อ่าตะวัน ได้ของของของชอบเลยสีแดงแรงฤทธิ์อ้าวรับมอบ ของมีค่ามากนะ หนักมากนะไปลุ้นเอาว่าเป็นอะไรนะครับแต่เป็นของจากใจ พี่เนรเพื่อนเนรให้มอบให้กันนะครับ
อ่ามองกล้องมองกล้องหนึ่งสองสาม
อ้าวมองกล้อง โอเค อ้าวจับต่อเลยครับ ได้หมายเลข หนึ่งหนึ่งศูนย์ครับโอ้โหเดินมาด้วยความแบบแมนมากเลยอ้าวรับมอบรับมอบถ่ายถ่ายเลยนี่มองกล้องใกล้ๆมองกล้องเลย นี่รูปก่อน นะครับ โอเคสี่โมงนะอ้าวจับต่อเลยคุณคุณ อ่าได้หมายเลข แปดสิบครับแปดสิบ ธันวาจ้าธันวาธันวามาเร็วเร็ว เร็วเร็วนะทำเวลานิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะจัดเพลงจัดเพลงนะ อ่าถ่ายรูปเอา พี่รางวัลใหญ่เริ่มออกแล้วอ้าวทำแล้ว ได้หมายเลข เก้าสิบหก เก้าสิบโอ้โหนี่จะเอานิมนต์ ทำเวลานิดนึงครับทำเวลานิดนึงเดี๋ยวจะได้ฉันเพลเนาะ นะ โอเคเราจะได้มีเวลาฉันเพลนานๆหน่อยอ่ะมอบเลยครับมอบ โอ
อ่ามองกล้องมอง้กล้องหนึ่งสองสาม
ถ่ายรูปเป็นที่ระลึก โอ้อ้าวลูกจับรางวัลใหญ่ รางวัลใหญ่ได้แก่หมายเลขโอ้โหใหญ่จริงๆหนึ่งศูนย์หนึ่ง ร้อยเอ็ดนะร้อยเอ็ดมาแล้วจ้า อ่ะมามอบรางวัลให้เพื่อนนะครับ จะตัวมาแล้วนะจะตัวมาแล้ว อ่ารับก็
อ่ามองกล้องหนึ่งสองสาม
ถ่ายรูปถ่ายรูปมองกล้องด้วยมองกล้องด้วย มองกล้องด้วยโอเค อ่ะ จับต่อเลย จับต่อเลยเกือบหมดแล้ว เหลือใหญ่ๆเหลือโต๊ะเก้าอี้ก็เหลือ เอาไหนดี เอา คุณเห็นอ่ะขอให้ได้รางวัลใหญ่ สมใจอยากยี่สิบห้าครับยี่สิบห้า ยี่สิบห้ามอง อ่ะถ่ายรูป โอเค
อ่ามองกล้องหนึ่งสองสาม
อ่ะจับต่อเลยครับจับต่อเลยหมดแล้วหมดแล้วและอีกสิบกว่ารางวัล ได้แก่หมายเลข เอารางวัลใหญ่ลูก หนึ่งร้อย มอบของรางวัลอ่ะถ่ายรูปไปลูกถ่ายรูปยืนกลางครับ
อ่ามองกล้องหนึ่งสองสาม
ยืนกลางครับยืนกลางเออเออ
หนึ่งสองสาม
โอเค อ่ะโอเคครับจับต่อเลยลูกได้หมายเลขเอาลูกรางวัลใหญ่ลูกรางวัลใหญ่ สี่สิบสามครับสี่สิบสาม มาแล้วสี่สิบสามพระมหากิติพัฒน์อ่ะผมมอบให้เลยนะโอ้นี่รางวัลใหญ่
อ่า
กลาง
ยืนตรงๆอ่าหนึ่งสองสาม
โอเคอ่ะผมจับของมหากิติพัฒน์
ส่งท้ายปีเก่ารับปีใหม่ เราชาวปริยัติธีรวิทยาเราก็จัดกิจกรรมอย่างนี้เป็นประจำทุกปี วันนี้ท่านผู้อำนวยการท่านได้ มอบหมายให้พระอาจารย์ มานำพาพวกเราทำกิจกรรมและก็ถือโอกาสอนุโมทนาพร ปีใหม่ ให้กับนักเรียนด้วย แต่ก่อนที่จะรับพรปีใหม่นั้น วันนี้พวกเราจะได้ฉันเพล ร่วมกัน ในนามครูบาอาจารย์ แล้วก็ ในนามวัดกลางขอพวกเรา ให้ตั้งใจ ศึกษาเราเรียนในปีหน้า ปีนี้จบแล้ว เหลือปีหน้า เราก็ศึกษาเราเรียนต่อไป